ตราบลมหายใจขอเกี่ยวก้อยไว้กับห้องใจแฟนสาวกิ่งธิดาตาลูกลาพอแท้ มาผูกสายแดนกับแฟนด้วยใจ จำได้บ่นายังเจออีหลา ในบ่แม่ยายสาวกิ่งธิดาดาวดวงใหม่ลูกสาวบ้านไกล ที่เป็น เคยชม
ขาย เพาเวอร์แอมป์ NPE นะครับในตระกูล เอ็กซ์ แอล Series ในรุ่น เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย นะครับราคา ห้าพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท ราคานี้รวมส่งฟรีแบบโอน มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับสภาพนะครับด้านในก็ถือว่ายังสวยๆยังกิ๊กๆเลยนะครับสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพ นะครับยังเป็นสภาพเดิมๆนะครับใหม่ๆเลยนะครับนี่ คาปายังเดิมๆนะครับยังไม่เคยเปลี่ยนร่องรอยบัตรกีนะครับยัง ยังไม่มี บัตรกี นะครับยังไม่มีรอยบัตรบัตรกีใหม่นะครับยังเป็นสภาพเดิมๆนะครับหม้อแปลงคู่นะครับหม้อแปลงคู่นะครับเป็นไฟห้าสิบสี่นะครับศูนย์ ห้าสิบสี่ทั้งสองลูก นะครับ ส่วนการใช้งานนะครับ การใช้งานมาทดสอบกันนะครับว่า ตัวนี้มีตำหนิตรงไหนไหมนะครับอ่ะเปิดปิดเครื่องนะครับ โอเคดีเลย์ทำงานนะครับพัดลมระบายความร้อนความร้อนสองตัวทำงานปกตินะครับในช่องที่หนึ่งนะครับทดสอบว่าจะมีวอลลุ่มคอแคกไหมนะครับ ไม่มีเสียงคอแคกนะครับช่องที่หนึ่งช่องที่สอง ไม่คอแคกเหมือนกันนะครับไฟแสดงสถานะนะครับทำงานปกติทุกหลอดนะครับอ่ะทดสอบเสียงกันดู ในช่องที่หนึ่ง
วันที่รองความฝันนำทางเป็นดาวดวงใหม่ของอภัยคู่ใจเทียมทางอุ้มชูอยู่บนเส้นทาง
ใช้งานปกตินะครับช่องที่หนึ่งช่องที่สอง
เป็นภาพย้อนรอยความจำส่งย้ำใจทีจำจากลุ่มลำน้ำชีมหานาทีหล่อเลี้ยงชีวา
ทำงานปกตินะครับ
เสียงมอนอ่อนสายลงมาสับลงต้องใจเคียงบากับสาวธิดาไป ในอ้อมแขน ไปเอทั่วแขวนขอรำใจแฟน
ทำงานปกติทุกอย่างนะครับทุกช่องนะครับไม่มีเสียงจีเสียงฮัมนะครับและทีนี้มาดูด้านหลัง นะครับด้านหลังก็เป็นภาคเอาพุตนะครับเป็น Speakon นะครับแยกซ้ายขวาหนึ่งคู่นะครับแล้วก็แดงดำขั้วต่อลำโพงนะครับไม่มีหักไม่มีงอนะครับแล้วก็ภาค input นะครับมีให้ jack phone ถึงสองคู่นะครับแยกซ้ายขวาฝั่งละหนึ่งคู่เหมือนกันนะครับทำงานปกติทุกอย่างนะครับเพียง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับส่วนขุมกำลังนะครับก็สิบห้านิ้วข้างละสามถึงอ่าข้างละสองถึงสามดอกนะครับข้างละสองถึงสามดอกนะครับหรือว่าสิบแปดนิ้วเล่นได้นะครับหนึ่งถึงสองดอกนะครับเล่นได้เลย นะครับอ่ะจัดไปนะครับหม้อแปลงคู่นะครับ ห้าสิบสี่ ศูนย์ ห้าสี่ ถือว่าไฟแรงพอสมควรนะครับราคาเพียง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับร้านสมจันซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ
แล้ว อากาศเย็นเย็นลิ้นหอยคือแข็ง